ใครมองหารถประหยัดน้ำมันที่ดีที่สุดตอนนี้นะคะต้องยกให้เขาเลยนะคะกับ TOYOTA C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid รุ่น Mid ค่ะคันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะบอกเลยว่ารถน่าใช้งานมากๆเลย ใครที่ตามหารถประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานอยู่นะคะแนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลย ผ่อนเพียงแค่ เก้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะได้บอดี้สีขาวสวย กระจกรอบคัน part เดิมภายในสวยเดิมโรงงานแบบนี้เลยการันตีมาให้แล้วนะคะตัวรถไม่มีพลิกคว่ำมาและเจ้าของเดิมมีการติดกล้องหน้าหลังมาให้แล้วค่ะรายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถรับชมคลิปนี้จบแล้วโทรหานุชได้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดรอบคันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาจะเจอกับนุชเพชรยนต์อีกเช่นเคยค่ะ อยู่ที่สำนักงานใหญ่ค่ะ อยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพ วันนี้นะคะ จัดรถประหยัดน้ำมันที่ดีที่สุดตอนนี้มาให้พี่ๆได้รับชมกันหนึ่งคันเลย รถเข้าใหม่วันนี้นะคะกับ TOYOTA C-HR หนึ่งจุดแปด Hybrid รุ่น Mid ค่ะ คันนี้นะคะ เป็นตัวประหยัดน้ำมันค่ะ เป็นรถสองระบบเลยนะคะ ใครที่ตามหารถประหยัดน้ำมันไว้ใช้งานอยู่นะคะ ต้องไม่พลาดคันนี้เลยค่ะคุณพี่จ๋า ใครตามหาอยู่นะ คันนี้ราคาเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเลยนะคะ จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เก้าพันห้าร้อย บาท บอดี้สีขาวสวยฟังก์ชันจัดเต็มมากๆเลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้เจ้าของเดิมมีการติดกล้องหน้าหลังมาให้แล้ว ได้ไปคุ้มเลยนะคะ รายละเอียดคันนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราเริ่มมารับชมในส่วนของรายละเอียดด้านหน้ากันก่อนเลย ตัวนี้นะคะได้ในส่วนของโลโก้สีฟ้าซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของตัวไฮบริดอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ มาพร้อมกระจังด้านหน้าเป็นสีดำสวยเดิมนะคะ กันชนอยู่สภาพสวยเลย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ ไฟ Daytime Running Light มีมาให้ครบ เซ็นเซอร์คันนี้มีมาให้รอบคันเลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพเดิม สีเดิมโรงงานเลย รอยฝากระโปรงเดิมแบบนี้ด้วยนะคะ กระจกรอบคันได้เป็น parts เดิมโตโยต้าเลยคุณพี่ โป่งซุ้มล้อเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมานะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นแม็กเดิมโรงงานอีกด้วยนะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์ ไม่มีริ้วรอยการเบียดฟุตบาทมาเลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้ได้ยางปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยทั้งสี่เส้นแล้ว ภายในตัวรถโป่งซุ้มล้ออยู่สภาพเดิมเลยนะคะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักมาเหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพเดิมเลยนะคะ และก็สีไม่มีผิดเพี้ยนด้วยสำหรับตัวนี้สีเดิมโรงงานรอบคัน กระจกมองข้างนะคะ ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะ กระจกรอบคันได้เป็น part เดิมด้วย มาพร้อมติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้ว กระจกรอบคัน part เดิมแบบนี้เลยนี่นะคะ คุณพี่จ๋าแล้วก็มือเปิดสีขาวมุกสวยๆแบบนี้ อ่ะแล้วมารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดภายในคันนี้นะคะ คุมโทนด้วยสีดำค่ะคุณพี่จ๋าได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพสวย คอนโซลกลางเดิมโรงงานเบรกมือไฟฟ้าเกียร์ออโต้อยู่สภาพสวยเลยนะคะ และในส่วนของรายละเอียดนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวนุชเดินให้ใหม่นะสำหรับตัวสายกล้องนะคะ อาจจะมาไม่เรียบร้อยนิดนึงนะ เพราะว่ารถยังไม่ได้เก็บรายละเอียดเสร็จนะคะ คุณพี่จ๋าเดี๋ยวนุชเก็บงานให้นะคะ คอนโซลอยู่สภาพสวยเกียร์ออโต้เดิมโรงงานนะคะ มาพร้อมระบบแอร์ออโต้ จอทัชสกรีนกล้องถอยหลังนะคะ มีมาให้ครบเลยสำหรับตัวนี้พวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะกล้องหน้าหลังเจ้าของเดิมมีการแถมมาให้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นลูกค้าได้ไปคุ้มเลย ภายในคอนโซลนะคะ อยู่สภาพเดิมไม่มีริ้วรอยช้ำสวยเดิมมาพร้อมพรมสีแดงแบบนี้ ที่เจ้าของเดิมติดมาให้แล้วด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะ หัวน็อตเมคอาร์คนะคะ อยู่สภาพเดิมโรงงาน ไม่มีช้ำเลยนะคะน็อตเดิมๆกริบๆนะคะ แผงประตูก็อยู่สภาพเดิมแบบนี้ด้วยค่ะ ใครที่ตามหาอยู่นะคะ TOYOTA C-HR นะคะ มือ สอง นะ วันนี้จัดได้เลยคันนี้เป็นรถ สอง ระบบค่ะ หนึ่งจุดแปด Hybrid รุ่น Mid นั่นเองหรือว่าตัวรองท็อป แต่ได้ฟังก์ชันมาให้แบบครบๆเลยนะคะรายละเอียดโครงสร้างนะคะเสาบีคันนี้นะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขเลยของตัวน็อตอยู่สภาพเดิม แผ่นเพจนะคะ วันเดือนปีผลิตตรงกับสำเนารถ สามารถเช็คลูกตัวเครื่องตัวถังได้เลยนะคะ สภาพสวยภายในกว้างนะคะ นั่งสบายๆนะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ได้เป็นตัวไฮบริดด้วย และในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มาพร้อมในส่วนของตัวเบาะหนัง อยู่สภาพเดิมนะคะเบาะพับลงมาแล้วนะ สามารถขนสัมภาระได้จุกๆเลยคันนี้คุณพี่จ๋ากว้างขวางมากๆเลย ใครตามหาอยู่เนี่ยฮะ TOYOTA C-HR มือสองราคาดีจัดได้เลยนะ แผงประตู ซอกประตูอยู่สภาพเดิมนะคะน็อตไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลยน็อตเดิมโรงงานนะคะนี่นะคะน็อตเดิมๆรอย คิว ซี ต่างๆนะจากโรงงานยังอยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้ แผงประตูนะคะไม่มีริ้วรอยถลอกเลยนะคะ ตัวน็อตโครงสร้างต่างๆ อยู่สภาพเดิมโป่งซุ้มล้อเดิมโรงงานสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะเหลี่ยมสันตัวรถสภาพสวยเลย กระจกด้านหลังนะคะ ได้เป็น part เดิมนะคะจากโตโยต้ามาพร้อมไฟท้ายที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ อยู่สภาพเดิม และโลโก้ chr นะคะอยู่สภาพครบแบบนี้นะคะ ตัวไฮบริดนะคะมีติดตั้งมาให้แล้วนะนี่โลโก้เดิมนะคะ จากโรงงานอยู่สภาพเดิม แล้วก็โลโก้สีฟ้าอยู่สภาพสมบูรณ์ที่ปัดน้ำฝนเดิม สปอยเลอร์หลังคานะคะ มีมาให้แบบครบๆเลยคุณพี่คันนี้นะคะ ใครสนใจรายละเอียดสอบถามได้เลย ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง นะคะ สี่ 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 เจ็ด เก้า แปด สอง ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ คุณพี่กว้างมากๆนะ บอกเลยเลยว่าคันนี้ซื้อไปคุ้มแน่นอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็เก็บสัมภาระได้ต่างๆ ขนข้าวขนของนะ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกหนึ่งรุ่นเลย ขับขี่สะดวกสบายด้วยนะคะ ด้านหลังไม่มีการโดนเปลี่ยนมานะคะ ตัวน็อตเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยพี่ๆจ๋านี่นะคะน็อตเดิมๆ ไฟท้ายไม่มีริ้วรอยแตกร้าวไฟท้ายเดิมโรงงานด้วยนะคะสำหรับตัวนี้ และในส่วนของรายละเอียดอุปกรณ์ด้านล่างนะคะ เครื่องมือแม่แรงนะ มีมาให้ครบๆเลยค่ะคันนี้นะคะ สภาพสวย โอ้โห รถแทบจะไม่ต้องเก็บงานเยอะเลยคันนี้ ได้สีขาวมาด้วยนะคะ ใครสนใจ TOYOTA C-HR มือสองนะ บอกเลยคันนี้สวยน่าใช้เลยนะคะ เหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพสวยแบบนี้เลย โป่งซุ้มล้อทั้งสี่ล้อไม่มีการพลิกคว่ำมา และเซ็นเซอร์ด้านหลังมีติดตั้งมาให้แล้วนะคะ ทั้งหมด สี่ จุดกันเลยพี่ๆจ๋าระบบรักษาความปลอดภัยมาเต็มมากคุณพี่คันนี้ กระจกรอบคันพาสเดิมติดตั้งคิ้วกันศาสตร์มาให้แล้วนะคะ ภายในอะกว้างมากๆเลยนั่งกันสบายๆไม่มีแออัดแน่นอนค่ะคุณพี่จ๋านะสภาพสวยมากแล้วก็ซอกประตูนะคะ หัวน็อตเมคอาร์คอยู่สภาพเดิมแบบนี้เลยพี่ๆนะคะน็อตเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีร่องรอยขยับเขยื้อนเลย แผงประตูด้านข้างอยู่สภาพเดิมนะคะน็อตเดิมโรงงานสวยๆ เหลี่ยมสันตัวรถอยู่สภาพเดิมเลยสีขาวมุกอยู่สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดฟังก์ชันด้านหน้าก็มีมาให้จัดเต็มเลยคันนี้เดี๋ยวเรามามารับชมกันนะคะซอกประตูเดิมค่ะคุณพี่จ๋าอยู่สภาพเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ สติกเกอร์ต่างๆ มีตั้งมาให้แล้วน็อตเดิมโรงงานสภาพสวยเลยภายในกริปมากคันนี้ ต้องบอกเลยน่าใช้มากๆเลยนะคะ กับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด และที่สำคัญเป็นตัวไฮบริดด้วยได้ไปคุ้มเลยนะคะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะสำหรับตัวนี้นะอ่ะ สตาร์ทเครื่องขึ้นมานะคะ เรือนไมล์ที่โชว์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกสิบสี่ กิโล ไมล์แท้นะคะพวงมาลัย multifunction มาพร้อมระบบ Cruise Control มีมาให้หมดแล้ว รับสายวางสายมีมาให้นะคะลดเสียงเพิ่มเสียงในตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ มาพร้อมจอ touch screen กล้องถอยหลังแอร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้โอ้โหนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะ นี่นะคะ เจ้าของเดิมมีการติดตั้งกล้องหน้าหลังมาให้แล้วด้วยคุณพี่คุ้มเลยคันนี้นะคะ ใครที่สนใจรถมือสองคุณภาพเกรด A ราคาคันนี้อยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนเพียงแค่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะคุณพี่จ๋าไมล์ใช้งาน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเป็นตัว Mid นะคะเป็นตัวรองท็อปแต่ในส่วนของรายละเอียดตัวฟังก์ชันมีมาให้ค่อนข้างครบเลยนี่นะคะ ในส่วนของรายละเอียดตัวลูกเล่นเครื่องเสียงนะคันนี้ได้เป็นจอ touch screen มาให้แล้วนะคะนี่ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีมาให้หมดเลยนะคะ โหมดต่างๆ มีมาให้เหมือนกันนะ เดี๋ยวให้ดู วิทยุนะคะ แล้วก็ใส่แผ่นได้ด้วยนะ เชื่อมต่อโทรศัพท์บลูทูธได้นะคะสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์ต่างๆ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะสำหรับตัวนี้ สนใจอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เรทผ่อนหรือการจัดไฟแนนซ์นะคะอาชีพอิสระหรือว่านะคะลูกค้าจ๋าอยากได้เป็นแบบป้าประมาณไหนนะ เหมือนแบบอาชีพประมาณไหน ถ้าไม่ปึถ้าแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนไม่ ไม่ชัวร์กับอาชีพตัวเองเนาะว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ ก็สามารถโทรติดต่อนุชมาได้เลยนะคะคันนี้ไฟหน้ารถเปิดปิดใช้งานได้ปกติมากๆเลยคันนี้นะคะ คุ้มเลยสวยมากนะคะ จอ touch screen ประมาณ เจ็ด นิ้วเนาะมีมาให้ครบเลยแอร์ออโต้นะคะแอร์นี่เย็นเจี๊ยบเลยพวงมาลัยอยู่สภาพสวยนะคะ ไม่มีช้ำนะ ตัวรถต้องบอกก่อนนะคะว่ายังไม่ได้เก็บงานเลยนะคะ คุณพี่จ๋ายังไม่ได้เก็บรายละเอียดเลยนะสำหรับตัวรถ ซอกประตูนะคะอยู่สภาพเดิมโรงงานกริปเดิมแบบนี้นะคะ สวยน่าใช้มากคันนี้นะคะ ต้องยกให้เขาเลยสำหรับรถประหยัดน้ำมันที่ดีตอนนี้เลยนะคะ กับ TOYOTA C-HR นะคะ หนึ่งจุดแปด HYBRID รุ่น Mid ค่ะคันนี้ รถสวยบอดี้เดิมโรงงานนะคะ สีขาวมุกไฟหน้า ไม่มีริ้วรอยแตกร้าวเลยกันชนต่างๆนะคะ อยู่สภาพเดิม ไฟหน้ามาพร้อมไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วนะคะ สภาพกริบเลยนะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้เลย เดี๋ยวเราไปรับชมนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ว่าสภาพยังน่าใช้และสวยแค่ไหนบ้างไปดูได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ พันแปดร้อย ซีซี เป็นตัวประหยัดน้ำมันอยู่สภาพสวยเลยนะคะ ตัวน็อตต่างๆ อยู่สภาพเดิมคันหน้านะคะ อยู่สภาพสมบูรณ์แบบนี้น็อตยึดฝากระโปรงเดิมโรงงานนะคะ ฝากระโปรงนะคะเมคอาร์ครอยกลมๆสติกเกอร์ต่างๆนะคะ ยังอยู่ติดตั้งให้เห็นแบบนี้เลยจากโรงงานคุณพี่จ๋าใครสนใจนะคะรถใช้งาน สอง ระบบนะคะเป็นตัว เครื่องยนต์นะคะเบนซินบวกไฟฟ้านะคันนี้แนะนำเลยเป็นรถประหยัดน้ำมันที่ใช้งานดีมากๆสำหรับตอนนี้นะคะ TOYOTA C-HR นะคะ หนึ่งจุดแปด HYBRID นะคะรุ่น Mid นั่นเองค่ะคุณพี่จ๋าราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะรถปี สองพันสิบแปด มาพร้อมไมล์ใช้งานเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลรถใช้งานมือเดียวค่ะคุณพี่จ๋าสนใจรายละเอียดคันนี้ติดต่อได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะสำหรับวันนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะให้ช่องของนุชด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถ SUV มือสองเข้าใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ